ครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องหนึ่งที่สำคัญในการเดินทางเวลากลางคืนกันนะครับในช่วงกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราขับรถตามท้องถนนเนี่ย
ค่ะ อา
มักจะมีปัญหาว่ามองทางไม่เห็นมองทางไม่ชัด
มันมืดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ไหมฮะ ปัญหานี้มีกันทุกที่นะครับแต่ที่จังหวัดลำปางครับเขามีพิธีปฐมฤกษ์เปิดใช้งานไฟแสงสว่างเสาไฟถนน High Mast ครับพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยครับ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยนายรัฐพงษ์เลิศสุวรรณไพศาลผู้อำนวยการแขวงทางหลวงลำปางที่ 1 ครับจากกิจกรรม Kick Off เปิดปฐมฤกษ์การใช้งานไฟแสงสว่างจากเสาไฟถนนสูง High Mast ณ จุดบริเวณซุปเปอร์ไฮเวย์ด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางครับภายหลังจากที่แขวงทางหลวงลำปางที่ 1 ได้ดำเนินงานก่อสร้างและก็ติดตั้งอุปกรณ์บนเสาไฟจนแล้วเสร็จสมบูรณ์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการพัฒนาความปลอดภัยยกระดับมาตรฐานด้านการท่องเที่ยวทั้งระบบครับ
โดยเสาไฟถนนสูงมีความจำเป็นต้องดำเนินการนะคะเพื่อสร้างสรรค์พัฒนาเมืองให้มีความน่าอยู่รวมถึงเพื่อเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในเขตนครลำปางเนื่องจากเดิมเนี่ยช่วงถนนบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะคะไฟฟ้าแสงสว่างมีไม่เพียงพอค่ะแล้วก็มีการชำรุดเสียหายไปบางส่วนก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่สัญจรใช้ถนนที่ผ่านมามักมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ
โอ้โหดูจากภาพแล้วนะฮะสว่างแน่นอนนะครับแบบนี้นะฮะซึ่งนอกจากนั้นนะครับจังหวัดลำปางก็มีการขยายผลสำรวจจุดเส้นทางที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอและมีการจราจรหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามถนนสายสำคัญต่างๆที่ผ่านตัวเมืองรวมถึงตามเขตท้องที่อำเภออื่นๆที่จะต้องได้รับการพัฒนาปรับปรุงระบบไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อเพิ่มมาตรฐานด้านความปลอดภัยตามจุดเส้นทางถนนทั่วเมืองครับโดยในอนาคตก็จะใช้
สูงมากเลยเนาะ
เจ้าไฟถนนที่สูงแบบนี้นะครับไปติดตั้งเพิ่มด้วยเช่นกันนะครับโอ้โหสว่าง
สูงมากอะ
สว่างมากเลยนะครับ
สว่างมากแทบจะไม่ใช่เวลากลางคืนเลยนะคะนอกจากเรื่องของการลดปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุแล้วเนี่ยปัญหาอาชญากรรมเนี่ยก็น่าจะช่วยนะ
ฮะ ครับ ลดลงด้วยนะ เพราะว่ามันสว่างมากไงไม่มีใครกล้าทำผิดแน่นอนแบบนี้นะครับ
ใช่ ค่ะนะคะจังหวัด